สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวอีกแล้วครับ บุญมีมานั่งรอแม่เหมือนเดิมครับ มานั่งรอแม่พาไปทำงานในบ้านครับ มานั่งรอแม่พาไปทำงานไลฟ์ทาง ติ๊กต็อก ครับ แม่กิ่งบีบฉี่ให้เสร็จแล้วก็ใส่แพมเพิร์สให้นะคะ ใส่แพมเพิร์สให้ใส่เสื้อให้แล้วก็ให้มานั่งรอแม่เพราะว่าแม่ต้องเก็บนู่นเก็บนี่นะคะ เก็บฉี่เก็บอะไรของเขาที่บีบออกมากระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาเขามานั่งรอไว้แบบนี้นะคะ ส่วนสองคนนี้ เนี่ยค่ะ ทองพูนกับทองมณีนะคะ นอนนอนรอเหมือนกัน พากันนอนรอแม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านนะลูก นะ นะครับเดี๋ยวบุญมีเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านนะลูกนะ น้องๆรออยู่นะครับ พวกหนูต้องช่วยแม่ทำงานนะลูก ทำงานก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ ก็คือนอน นอนเฉยๆ มีแต่แม่นี่แหละ นั่งพูดทั้งคืนใช่ไหมลูก แม่นั่งพูดทั้งคืนครับ เราก็จะมีการไลฟ์นะคะ ไลฟ์ทางต่อต่อเนาะ เราจะไลฟ์กันสองทุ่มทุกวันค่ะ สองทุ่ม บางวันก็เลิกสี่ทุ่ม บางวันก็เลิกห้าทุ่ม บางวันก็เลิกเที่ยงคืนนะคะ พอหลังจากที่เลิกเลิกไลฟ์ตรงส่วนนั้นแล้ว แม่กิ่งก็ค่อยไปดู เก็บอื้อเก็บฉี่ทำความสะอาดลูกๆอีกนะคะ แล้วก็จัดแจงลูกคนโน้นตรงนี้อะไรแบบไหนเสร็จแล้วค่อยขึ้นข้างบน พาขึ้นข้างบนก็ใช่ว่าจะได้นอนเลยนะคะ จะได้นอนเลยไม่ใช่ เพราะว่ามันมีบางคนที่เขาจะต้องเข้าไปเล่นกับแม่ก่อนค่ะ มีเยอะหลายคนอยู่เหมือนกัน นู่นแหละ และแม่กิ่งก็ต้องไปทำงานทำการบ้าน ส่งพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีก บางทีก็ทำคลิปส่ง บางทีก็ไปตอบคอมเมนต์นะคะ ส่วนมากแม่กิ่งก็จะมีเวลาไปตอบคอมเมนต์พ่อพ่อ F พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็โน่นแหละ ช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ จะได้ไปตอบคอมเมนต์พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แบบนั้นเนาะ ก็ยังไงก็อาจจะมีได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าวันๆทั้งวันแม่กิ่งก็ทำงานทั้งวันเนี่ยค่ะ ทำงานทำงานอะไรทำงานกับลูกๆเนี่ยค่ะ ดูแลลูกๆ เป็นอะไรที่เหน็ดเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราได้รักพวกเขาไปแล้วอะ ได้รักพวกแล้วเขาไปแล้วก็ ก็ต้องดูแลกันไปค่ะ ดูแลกันไป ทั้งดูแลลูกๆด้วย ต้องทำความสะอาดบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สินค้าแม่กิ่งก็ยังมีขายอยู่นะคะ สนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งได้นะคะ ทั้งน้ำมันพิมพิลา แล้วก็ แล้วก็เอ่อสบู่นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าด้วยค่ะ เพราะว่า ขายของก็ไม่ได้ขายได้ทุกวันนะคะ นานๆทีจะมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาสนับสนุนซื้อสัก คนหนึ่งนะคะ ยังไงก็รักแล้วก็เมตตาเด็กๆได้นะคะ เอ็นดูเด็กๆได้ค่ะ หรือไม่ท่านใดจากจะสนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆก็ได้นะคะ แม่กิ่งถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอยช่วยเหลือก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ เพราะพอลูกๆเยอะแบบนี้เนาะ ลูกๆเยอะภาระเยอะก็ตามมาค่ะ แต่แม่กิ่งก็ ท้อไม่ได้ค่ะ ท้อแล้วก็ถอยไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องสู้ต่อไป แล้วก็เลยต้องไปหันเหไปไลฟ์ทาง TikTok เผื่อจะได้ของขวัญบ้างจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทาง ทางกลุ่มทาง TikTok ค่ะ แต่ก็มีหลายๆท่านที่เป็น เอฟ ซี ทางบ้านแดงนะคะ ทาง YouTube ของเราเนาะ ก็มีไปให้กำลังใจแม่กิ่งที่ทางทางตอตอเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปสนับสนุนของขวัญให้กับเด็กๆ แม่กิ่งก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ได้วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีค่ะเนาะ ได้วันละร้อยสองร้อยห้าสิบบาทก็ยังดีค่ะ ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย บางบางพ่อพ่อแม่บางท่านก็บอกว่าทำไมแม่กิ่งนอนดึกจังก็เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่แม่กิ่งบอกไล่มาให้ฟังนี่แหละว่าแม่กิ่งก็ต้องไปไล่ทางตอตอ ไล่ทางตอตอเสร็จก็ต้องดูแลลูก แล้วก็ต้องไป เอ่อทำคลิปส่งหรือไม่ก็ไปตอบคอมเมนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าได้กว่าจะได้นอนก็ตีหนึ่งตีสองค่ะ กว่าจะได้กว่าแม่กิ่งจะได้นอนก็ตีหนึ่งตีสองเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร แม่กิ่งก็จะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าลูกๆเยอะเนาะ แม่กิ่งก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ ดูท่าบุญมีของเราเอ็นดูไหมคะ เอ็นดูเขาไหม โอ้ยเนาะ พ่อพ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อบุญมีนะครับ คลิปนี้บุญมีขอนั่งโชว์ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คนเดียวเลยนะครับ แล้วแม่ก็พูดไปครับ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของบุญมีแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากรับดูรับชมสินค้าของแม่กิ่งต่อด้วยนะคะ เผื่อท่านใดจะสนใจเนาะสนใจก็สั่งมาได้นะคะ สั่งมาได้ที่แม่กิ่งค่ะที่เอ่อ ไอ ดี ไลน์ เค ที จุดสองสองศูนย์สี่ นะคะ หรือไม่ก็โทร ศูนย์หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งหกสาม นะคะ สนใจแบบไหนหรืออะไรก็สั่งมาได้ค่ะ